เต็มเต็มเลยครับ เก็บเบรกไว้โอ้ โห ทรงพลังมากเลยครับ โอ้โห ได้ไหม ไม่ได้ นี่เราจะพาเพื่อนๆไปสำรวจเส้นทางนะครับ วันนี้ได้รับหน้าที่มา สำรวจเพื่อที่จะลงลูกรังเส้นทางเส้นนี้นะครับเข้าไปประมาณสิบกิโล เดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพเส้นทางก่อนก่อนที่งบประมาณจะอนุมัติมามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ยล่องลึกเลยครับ หนึ่งร้อยเมตรแรก ลกขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ฝนก็ตกลงมาตลอดทางเลย ระดับสามในห้านะครับระดับฝนถือว่าหนักอยู่พอสมควร แล้วเส้นทางก็ลกเข้าลกเข้านะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเข้าป่านะครับเข้าไปหน่วย แล้วก็จะมีโครงการนำลูกรังเข้ามาปรับปรุงถนนเพื่อเป็นเส้นทางลาดตระเวนนะครับ ตามไปดูกันเรื่อยๆนะครับ น่าจะมีจุดไฮไลท์บ้าง แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หกพี่เตี้ยนำหน้าไปครับ เปิดทางให้ครับ ตรงนี้ เนินลงนะครับเนินลง walking ครับ walking ลงไปเรื่อยๆ แต่เบรกครับนิดหน่อย นะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ เรามาเจอจุดต้นไม้ล้มนะครับเราไปดูกันนะครับว่าต้นใหญ่หรือเปล่า ถึงง่ายหรือเปล่าเนาะงานนี้
ไม่แล้วเรียกมานะ
ดูกันครับ โอ้โหฝนตก
ถอยครับถอยถอยแล้วนะจ๊ะ
เอาละครับต้นไม้สองต้นครับ น่าจะไม่ได้ต้นนี้ก็ไม่ได้ครับ ต้นนี้ยิ่งแล้วไปใหญ่แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะตัด ออกนะครับ แข่งกันกับฝนครับโอเคครับ อาสแนทบล็อกแรกไปมันเข่าเลย ระวังมันดีด เบาๆระวังมันดีด ถอยถอยพอ
ผมทอดกิ่งออกก่อน
อีกต้นหนึ่งนะครับ ใช้รถลากไปเลย เหยียบเบรกไว้เหยียบเบรกไว้ เออบอลล็อกวินตายห่า ทากก็เริ่มมาแล้วครับทาก ลากมาแล้วครับลากมาแล้ว เอาเร่งเลยเร่งเลย เลยเลยเลย โอ้ อีกอีกอีก หนึ่งออกหนึ่งออก หนึ่งออกก่อน
พอแล้วไปได้แล้วเนี่ย
วางวางดูก่อน วางดูก่อน ปล่อยดู ปล่อยปล่อย โอเคได้แล้ว ถอดถอดถอด เอาตัวนี้อีกเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งตัวนี้อีก หรือหรือจะเบี่ยงไว้นี่ เอาไม่ต้องไม่ต้องเก็บเลย ไปเดินทางกันต่อครับ ด่านแรกยังไม่ถึงห้าร้อยเมตรเลย ในสิบกิโลนะครับ ลงเนินครับลงเนิน อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับเพราะมีหินเกาะเยอะอยู่ มันตกแรงครับสังเกตจากร่องน้ำนะครับ มันตกแป๊บเดียวเองครับน้ำเป็นเซาะร่องเลยครับ อุ้ย นี่เนินลงนะครับมันจะมีร่องชันอยู่ แล้วก็หลุม ครับด้านล่างครับ ต้องเดินค่อยๆครับงานนี้
อ้าว
พ่อก็ไม่กล้าลงแล้ว ร้อยหกยังไม่กล้าลงเลย
อุ้ย หลุมน้ำหน้าเอ้ยหลุมน้ำหน้าใช่ไหมนะโบ
ใช่
ไม่ได้มานานเปลี่ยนไป
โอ้ โอ้โห
ดูหนึ่งศูนย์หกสิฮะ เส้นทางโหดนะโหดมันฮานะฮะ
โอ้โห โอ้ยจอย
อุ้ย
แทงไม้ ขาลงไม่เท่าไหร่
ขาขึ้นเลยฮะ
สยองขาขึ้นเลยครับ
โอ้ย เอาพ่อมีการชิมรถละ อุ้ย
ปีนแล้วปีนขึ้นเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเคครับเอายังไม่ขึ้น
ยังไม่ลง
ข้างหลังมันไขว้อยู่ โอเคครับ ขาลงรอดแล้วเรา ขาขึ้นครับ คอยชมขากลับนะครับทางตรงนี้โหดมากเลย เนี่ยต้องวางท่อนะครับตรงนี้
โอดมันหาน
ต้องวางท่อตรงนี้ โอเคครับรอดแล้วไปกันต่อครับ งานงอกแล้วครับติด ติด เต็มเต็มเลยครับ เราต้องวินครับวินกันก่อน ตอนนี้ ร่องมันเยอะมากเลย มันลื่นไง ไม่ใช่กอไก่ เอาเบี่ยงขึ้นก่อนบ่
ทำเวทนะ
เอาเลย มันติดตัวนี้ติดหลุมตัวนี้ ติดหลุมตัวนี้ ไม่ขึ้นเลย
มันต้องไปตามนี้ได้เนี่ยจะขึ้นได้
มันก็มาอยู่ฮะแล้วมันหักปิ้นลง แมน
ใกล้เกิน ต้นไม้ใกล้เกิน
ยังดี
ใกล้เกินจะหอบหน้ามาหาผมใกล้เกิน
เดี๋ยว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 
ลงมาลงมา
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มันทุกเธอมีได้เพื่อจะได้มา แสงใจ เรื่อยมาไปหามัน รักมัน มีไว้คนตั้งใจ กว่านั้นที่ใจก่อน
ยังไม่หมดอีกนะครับเหลืออีกเนินหนึ่งครับ โอ้ยตายตายตาย จะตกล่องอีกหรือเปล่า เอามาดูกันครับ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่เพราะมีหินเยอะอยู่ โอเคครับผ่านนะครับ นี่ต้นไม้ล้มขวางทางอีกแล้วนะครับ ต้นใหญ่เลยเอาไงลาก ลากเหรอเอาลองยกด้วยเอาโอ้ โห ทรงพลังมากเลยครับ โอ้โห
โอ้ย
โอ้ ไม่ต้องซื้อวินแล้วครับงานนี้ โอ้โห สุดยอดสุดยอด พลังช้างเลยครับกินยาดองเยอะไปหน่อย สุดยอดเลย เอาไปต่อไปต่อ นี่ก็ ห้าโมงแล้วนะครับหลังจากฝนตกมาแล้วก็ผ่านทางที่โหดร้ายมานะครับทางที่ ออฟโรดนะครับอันนี้ก็เป็นทางเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูเส้นทางช่วงกลางวันอีกนะครับขากลับนะครับเป็นพรุ่งนี้ครับ อ่า วันนี้เดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตามไปชมกันพรุ่งนี้อีกทีนะครับ อ่ากลางวันน่าจะมีภาพชัดๆกว่านี้อีกนะกลางคืนมันค่อนข้างจะสลัวละ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับโอเคพรุ่งนี้เจอกัน วันนี้ สี่โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันครับ ให้ร้อยหก นำหน้าไปก่อนครับ เดี๋ยว มิตซูบิชิไททันปีสองพันสิบสามตามหลังไป ได้ เดินทาง
ใจอ่อนอ่อนหวั่นไหว
งานเข้าแล้วครับ ขากลับครับ <laughs> เอาไงดีเอาไงดี กินได้ไหม กินไม่ได้
ต่อหลุมอีกต่างหาก
มีต่ออีก ไปยุ่งอะไรเข้าไม่ได้เลยครับตอนนี้ มันต้องเปิดทางใหม่แล้วครับ งานงอกเลยครับ ไป หาวิธีกลับแล้วครับงานนี้ มีตัวต่อด้วยนะฮะต่อหางเสือ ต่อลุมหัวล้าน ตัวยังกัน ใหญ่กว่านิ้วก้อยอีกครับเนี่ย
ปิ่ง
อย่าไปยุ่งกับมันเลยเดี๋ยว นั่นเห็นไหม มามาจะทำยังไงก็ว่ากันไปนี่
ดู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 ก่อนดูเขาอยู่ไหน
เช็คเช็คก่อน โอเคเดี๋ยวเราเปิดทางใหม่กันก่อนครับ มาก สาเหตุแบบนี้แหละครับที่ทำให้ ผมต้องขึ้นมาสำรวจให้ เพื่อจะออกแบบแล้วก็ ขอโครงการเข้าไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเคลียร์ ทางเปิดใหม่ก่อน
ได้ยัง
แต่แล้วมือจะสั่น
ลงมาก่อน บิดเลยบิดเลย มามา ห้าห้าศูนย์สี่ ตรงมาก่อนตรงมาก่อน หลบขอนใหญ่หลบขอนใหญ่
เพราะเรากับนายมันใจเดียวกัน
ครับโอเค
มุ่งมันสร้างฝันมันทางเดียวกัน
ไม่มีดใหญ่
สุขทุกข์ร่วมฝ่าฟัน อุปสรรคมากมายไม่เคยหวั่น เรามีกันและกันทุกเส้นทาง แม้ยามพลาดพลั้งเพื่อนยังอภัย น้ำเอ่ยน้ำใจเพื่อนไม่จืดจาง ขอเป็นเพื่อนกัน จับมือสร้างฝันรวมเคียงข้าง ไป ทุกเส้นทางของคนเซอเซอ โชคดี ที่มีนายเป็นเพื่อน ขอบคุณ คำว่าเพื่อนคำนี้ จะจดจำไว้ทุกเวลานาที จะมีแต่ความรู้สึกดีๆเก็บไว้ให้กัน
ไปเลยไปเลย
โชคดี ที่มีนายเป็นเพื่อน ขอบคุณ คำว่าเพื่อนคำนี้ จะจดจำไว้ทุกเวลานาที จะมีแต่ความรู้สึก
ยืนถ่ายข้างๆให้แกหน่อย
ดีๆเก็บไว้ให้กัน สัญญา สัญญา จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ด้วยรัก ห่วงใยและผูกพัน เพราะเราเป็นพี่น้อง เราคือพ้องเพื่อนกัน อยู่บนเส้นทางฝันของคนเซอเซอ สัญญา สัญญา จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ด้วยรัก ห่วงใยและผูกพัน เพราะเราเป็นพี่น้อง เราคือพ้องเพื่อนกัน อยู่บนเส้นทางฝันของคนเซอเซอ เพราะเราเป็นพี่น้อง เราคือพ้องเพื่อนกัน อยู่บน
ผมโดดลงก่อนไหม
เส้นทางฝันของคนเซอเซอ
ไม่โดดแล้ว
คือมิตรภาพและความผูกพันของคนเซอเซอ
ไปเลย ไปเลยไปเลย
ถึงแล้วครับระยะทางรวมสิบกิโลพอดีครับไปกลับก็ยี่สิบครับ ปลอดภัยทั้งสองคันครับ นี่กำลังจะ ขึ้นทาง ทางหลวงชนบทแล้วครับ ออกจากป่ามา ไอ้นัดกำลังหิวข้าวเลยเดี๋ยวไปกินข้าวกัน โอเคครับเจอกันทริปหน้าครับ โอ้เกือบล้มแล้ว รอดครับ ต้นใหญ่เลยเอาไงลาก ลากเหรอเอาลองยกด้วยเอาโอ้ โห ทรงพลังมากเลยครับ โอ้โห
โอ้ย
โอ้ ไม่ต้องซื้อวินแล้วครับงานนี้ โอ้โห สุดยอดสุดยอด พลังช้างเลยครับกินยาดองเยอะไปหน่อย สุดยอดเลย
ไปครับผม
เอาไปต่อไปต่อ
Okay. Yeah.